MU-X เครื่อง 3,000 มาเพื่อที่จะแก้ remap ไป 7 ปีแล้ว รถมีอาการวิ่งตื้อๆ ไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยตอบสนองในการใช้งาน พี่เขามาจากเชียงรายมาวันที่ฝนตกหนักๆเลยนะทำเสร็จตอนนี้พี่เขากลับบ้านไม่ได้แล้ว น้ำท่วมต้องรอให้น้ำลงก่อนนะถึงจะกลับบ้านได้
รถนี่ใช้มาเข้า 9 ปีแล้ว remap ครั้งสุดท้ายเมื่อ 7 ปีที่แล้ว
ทำไมเบรกลื่นๆวะพี่
ลื่นฮะแรงไปปะช่างเจ๋งครับ แอร์ผมเสียไหมเนี่ยไม่ค่อยเย็นเลยนี่จูนแค่ remap เหรอ
ใช่ รู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่
อุ้ยทำไมต่างโอ้เบาขึ้นเยอะเลย
ใช่ไหม
โอ้แต่ต่างเยอะครับพอใจเลยครับคุ้มฮะ
โอเค สวัสดีครับผมแอดมินเจ๋งนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูเจ้าคันนี้เลย MU-X ปีต่ำกว่า 2020 ไปแล้วคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 ลูกค้ามาจากเชียงรายนะฮะมาเพื่อที่จะแก้ remap ลูกค้าเล่าให้ฟังว่า remap ไป 7 ปีแล้ว แต่ไม่ remap ที่เรานะ ก็คือรถมีอาการวิ่งตื้อๆอะไรประมาณนี้ไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยตอบสนองในการใช้งานอะไรพวกนี้แล้วก็เมื่อ 2 ปีแล้วเขาเข้ามาใส่คันเร่งไฟฟ้าที่เราอยู่ ก็คือเหมือนติดตามเรามาตลอดก็แล้วก็มีเวลาว่างเพิ่งมาแล้วพี่เขามาจากเชียงรายอ่ะมาวันที่ฝนตกหนักๆเลยนะเนี่ยทำเสร็จตอนนี้พี่เขากลับบ้านไม่ได้แล้วน้ำท่วมคือพี่เขาต้องรอให้น้ำลงก่อนนะถึงจะกลับบ้านได้สบายละทีเนี้ยไม่รู้จะพาพี่เขาไปอยู่ไหนเลยช่างท็อปก็ได้ทำการดูดข้อมูลแล้วก็ส่งไปให้พี่อ้วนได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็อัดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลองแต่ก่อนไปลองเดี๋ยวเราไปสอบถามอาการเบื้องต้นของลูกค้าก่อนว่าก่อนมาเนี่ยอาการเป็นยังไงเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าใช่แล้วก็มีอาการอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมแล้วก็ความต้องการของเขาอยากได้ประมาณไหนไปเดี๋ยวพาไปคุยกับลูกค้ากัน อ่ะโอเคนะตอนนี้ก็อยู่กับพี่ลูกค้าที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ของรถพี่เนาะ MU-X
ครับ
อาการเป็นไงมานะพี่
ก็ รถนี่ใช้มา เข้า 9 ปีแล้ว
แต่ remap มา7 ปี
remap ครั้งสุดท้ายเมื่อ 7 ปีที่แล้ว แล้วก็ ผมขึ้นลงกรุงเทพ กับเชียงรายบ่อย
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยมาให้เช็คดูว่า remap เมื่อ 7 ปีที่แล้วกับ remap นะวันเนี้ยปัจจุบันเนี้ย ความต่างมันเป็นยังไงบ้าง
ต่างค่อนข้างเยอะ
ครับนะฮะ
ก็คือพี่อ้วนดูไฟล์แล้วพี่อ้วนก็แจ้งมาแล้วว่าไม่ค่อยต่างจากของเดิมจะดีขึ้นแค่ตอนเหยียบเต็ม
อืม
ถ้าขี่ธรรมดาเนี่ยแทบไม่ต่างเลย
อ่า แทบไม่ต่างเลย
ใช่
โอเค
นั่นแหละประมาณนั้น
เราก็ ปรับจูนอะไรได้บ้างไหมครับ
อันนี้ปรับจูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเค
ตอนนี้เดี๋ยวพาไปลอง
ครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดู
ครับ
reaction พี่เขาในรถกันว่าเป็นยังไง
ได้ครับ ครับ
วิ่งดีหรือแย่ลงกว่าเดิม
โอเค
ไปลุ้นกัน
ได้ครับ
<laughs> ไป โอเคนะตอนนี้ก็อยู่ในรถกับพี่เขาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลองดูอัตราเร่ง แล้วทำเสร็จแล้วจะไปอยู่ไหนต่อเนี่ยพี่
ก็เดี๋ยวอยู่บ้านที่กรุงเทพก่อน ครับรอให้น้ำจากเชียงรายลดลงก่อนอะไรก่อนแล้วค่อย
อ๋อ เราค่อยกลับ
ว่าหาค่อยว่ากันอีกที
<laughs>
ที่ตั้งใจมาเลยนะนี่
โอ้โหเชื่อครับผม
โอ้
900กว่าโลใช่ไหม 800-900 โลอะ
อ่า อ่า
แล้วมาวันนี้ฝนตกหนักๆพอดีนะ
โอ้ คลาดกับพายุ จริงๆผมอยู่ช่วงพายุแหละ
อืม
แล้วพอ วันที่มาก็คือเป็นวันที่เริ่ม ท่วมเริ่มเลย
อืม โหตอนนี้ก็คือรถไปไหนไม่ได้เลยเหรอพี่
จากระหว่างอำเภอถึงอำเภออันเนี้ยมีปัญหา เพราะ
อืม
อำเภอแต่ละอำเภอมันก็ท่วมเพราะฉะนั้นการสัญจรระหว่างอำเภอจะยาก
อืม อืม
เพราะน้ำสูงครับน้ำสูงมาก ที่ที่ไม่เคยท่วม50-60 ปี
ก็ท่วม
ก็ท่วม
อืมเป็นเพราะอะไรพี่
ผมว่ามันหลายๆอย่างคือ ภูเขาบ้านเราเดี๋ยวนี้มันไม่มีต้นไม้เยอะเหมือนเมื่อก่อน
อืมคนแม่งก็ตัดต้นไม้ไปเนาะ
เพราะฉะนั้นการที่จะ รองรับน้ำรากไม้อะไรพวกเนี้ย
อืม
ที่จะคอยซับน้ำเลยนะมันไม่มี
อืม
มันน้อยลงเพราะฉะนั้นมันมายังไงก็ไหลไปอย่างนั้น
โอ้โหแล้วค่อนข้างเยอะด้วยนะแล้วยิ่ง
เยอะมากครับ
ฝนตกหนัก
งานเยอะมากน่าสงสารครับ
ๆอืม ภัยพิบัติใช่ไหมเขาเรียกภัยพิบัติ
ใช่ครับภัยพิบัติเลย แต่สวยนะ
แล้วเวลาน้ำท่วมมาเนี่ยนะ
ถนน คือสวยนี่คือถนนหนทาง กับความเขียวเนี่ยหน้าฝนเนี่ยมันจะสวยมากเส้นภาคเหนือครับ
อืม
ขับรถเนี่ยสวยเลย
ไอ้น้ำท่วมนี่เขาเรียกอะไรนะพี่อุทกภัยเหรอ
อุทกภัยครับ
แล้วไฟไหม้อะพี่
อุทกภัยอัคคีภัย
ไม่เรียกรถดับเพลิงเหรอ
โอ้ยเด็กเว้น
<laughs>
ก็จริงจังอยู่พี่
หยอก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 
อัคคีภัยเออก็จริงนะ
เฉยๆใช่ไหม
ก็ไฟไหม้ก็ต้องเรียก
เออเรียกแต่อัคคีภัยเมื่อไหร่ไฟมันจะดับ
เออต้องเรียกรถดับเพลิงใช่ไม่งั้นจะดับได้ไง เออ
จริงจัง
ช็อต feel เลย
น้ำท่วม
แล้วถ้าน้ำมันจะแห้งได้ก็คือต้องรีบระบายน้ำออกเงี้ยเหรอพี่
ต้องปล่อยให้ไหลไปตามธรรมชาติครับจากสูงลงต่ำเดี๋ยวมันก็ลงแม่น้ำโขง
อืม อื ม อืม
จากโขงมันก็ออกไป
แม่งมาท่วมกรุงเทพ
แล้วก็กรุงเทพมันก็จะมาทางเจ้าพระยา
อืม
อันนั้นละเดี๋ยวเราได้เจอแน่สัก อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผมว่า
ใช่ไหมน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
ใกล้แล้ว
เออนะเดี๋ยวขออนุญาตลองเหยียบหน่อย
ครับ
ไม่มีควันเลยนะ
ครับ ตอนผมขับกลับมาเนี่ย ช่วง เกียร์3ไป4หรือไงเนี่ย
อืม
อยู่เกียร์ D
อืม
รู้สึกว่ามันตื้อๆไม่อยากสับเกียร์ ไม่แน่ใจ
อืม อืมน้ำมันเกียร์นี่เคย flushing ไหมพี่
flushing เข้าศูนย์ตลอดเลยคันนี้
แล้วเขาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้บ้างเปล่า
น้ำมันเกียร์มีเปลี่ยนแต่ไม่รู้ว่ามี flushing หรือเปล่า
เขาน่าจะไม่ได้ flushing ให้ถ้าศูนย์นะรอบหน้าหาร้าน flushing สักหน่อยก็ดีพี่
ได้ครับ
เนี่ยนี่เหยียบไม่เต็มแล้วเนี่ย เฮ้ยเบรกอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยทำไมเบรกลื่นๆวะพี่
ลื่นนะฮะ จริงเหรอ หรือว่ารถมันแรงไปเปล่า
<laughs> มาลองขับกับร้านดูหน่อย
โอเคได้ครับ ช่างเสียงขับแอร์ผมเสียไหมเนี่ยไม่ค่อยเย็นละ
ใช่เหรอโอ้โหขับแอร์พังเลยเนี่ย เฮ้ยอันนี้ดูเอาไว้ดูอะไรเนี่ยพี่
ดูอุณหภูมิ แค่อุณหภูมิไม่เฉยว่าในรถอุณหภูมิกับ
ขับ ขับปกติของพี่เลยนะ
ความชื้นเท่าไหร่
อืมอะไรนะน้ำมัน
ขับปกติของพี่เลยนะครับเดี๋ยวเบลเปลี่ยนก็ได้
โอเคได้ครับ
อืม
อันนี้ ไอ้ อะไรนะ คันเร่งไฟฟ้าเรา
อยู่เหมือนเดิมเลย
ปรับอะไรหรือเปล่าอ๋ออยู่เหมือนเดิมฮะ
ใช่
อ๋อ
อันนี้จูนแค่ remap อย่างเดียว
นี่จูนแค่ remap เหรอ
ใช่ รู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่
อุ้ยทำไมต่างเยอะอย่างนี้
อันนี้แค่ออกตัวมายังไม่ถึง 100 เมตรเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ คือเราขับทุกวันไง
อ่าใช่ใช่เจ้าของรถเขาจะรู้
เราก็จะรู้ว่าเราออกรถเนี่ย มันต้องใช้คันเร่งประมาณไหน
อ่า
เพราะกล้ามเนื้อผมยังดีอยู่
ใช่ไหมแต่เมื่อกี้ออกปกติแล้วเราต้องกดคันเร่งเท่าประมาณเมื่อกี้ในการออกตัว
เออ อ่ะใช่ใช่ใช่อ๋อ
แต่เนี้ยเราใช้น้อยกว่าเดิมแล้วเผื่อๆต้องลดคันเร่งไฟฟ้าลงด้วย
โอ้แสดงว่ากล้ามเนื้อผมยังไม่เสื่อมสภาพ
<laughs> อ่าใช่
อ๋อ
ทุกอย่างยังเต่งตึงอยู่พี่ <laughs>
โอ้
เดินเรื่อยๆเลยนะ คือ smooth ด้วยแล้วก็เกียร์เปลี่ยนกระชับด้วย
เออ เกียร์เปลี่ยนเนี่ยเป็นกระชับ
ใช่
อืม โอ้เบาขึ้นเยอะเลย
ใช่ไหม
ครับเบาขึ้นเยอะเบาขึ้นเยอะ อย่างนี้ไม่ต้องแนะนำเพิ่มเติมอะไรใช่ไหมครับหรือว่า
อืมอูท่านนี้ใช้งานแค่นี้จบแล้วสบายๆใช้งานยาวๆเลย
Okay.
อยู่ที่ว่าอนาคตเราจะพอหรือไม่พอ
อายุเยอะละเพราะฉะนั้นควรจะพอได้แล้ว
อืม <laughs> คุณอา ไม่รู้จะไปซิ่งกับใครแล้วนะ
ไม่ควรแล้วครับดันดอยให้รอดก็พอ
อืม
โอ้แต่ต่างเยอะครับช่างเจ๋งต่าง
ใช่ คนละอารมณ์เลยเหมือน
คือเดิมเนี่ย remap 7 ปีที่แล้ว
อืม
กับที่ช่างเจ๋งดู remap ณวันนี้
อืม
ความต่างก็มี
ใช่
มากหรือน้อยก็แล้วแต่คนจูนคนเดิม
ถูกต้อง
ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
แต่ว่าแต่ความต่างระหว่าง7 ปีที่แล้วกับณตอนนี้มันมีความต่างอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ต่างแน่นอน
ถ้าเทียบกันแล้วสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมแค่ไม่รู้ว่าเพราะช่วงเวลา7
อ่า น่า
ปีเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปไง
น่าจะมี50 ถึง 60%
อ่าโอเค
ใช่เป็นอย่างต่ำนะใช่อันนี้ต้องอยู่ที่
ครับ
tuner แต่ละคนอีกทีหนึ่ง ว่าความสามารถเขามีมากน้อยแค่ไหนก่อนหน้านี้ แค่นี้ก็ดันดอยสบายแล้ว
โอ้นะ
เหลือๆและกำลัง
ขึ้นแม่สลองดอยตุงนี่
โอ้ย ส่วนเรื่องอัตราการกินน้ำมันอันนี้เดี๋ยวพี่ต้องลองใช้ดูระยะยาว
อ่า มันจะกินเยอะขึ้นไหมครับหรือว่าน้อย
ต้องประหยัดกว่าเดิม
ออกประหยัดกว่าเดิม
ใช่
เพราะมาเนี่ยผมอยู่ประมาณสัก วิ่ง110ประมาณ
อืม
โดยเฉลี่ย110อยู่ประมาณ12 โลลิตร
อืมเดี๋ยวทางไกลๆพี่ลองดูให้ผมอีกทีหนึ่ง
ครับ
ได้นะ
อ่า
ควันไม่มีด้วยนะ
ไม่มีไม่มีเลย
<laughs> คันเร่ง smooth ไหมพี่
smooth ครับเบาขึ้นนะ
อืม
เบาขึ้น
เบาขึ้น smooth ขึ้น
ใช่เบาขึ้น
นะแต่แล้วก็มาให้เลย
ใช่ smooth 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 ขึ้น อืม ผมเคยปรับโหมดอันเนี้ยไปเป็นสปอร์ตเบอร์หนึ่ง
อืม
โอ้รถผมยังกับ อะไรนะเขาเรียกไป drift เลยอ่ะ
อ๋อเป๋ไปเป๋มา
ใช่โอ้โหแรงมากติดที่นี่แหละครับ
<laughs> อืม
3 ปีที่แล้วยังใช้ได้ดีอยู่เลยครับ
อืมไม่มีปัญหา
ไม่มีเลย
<laughs>
ใช้ได้ดีใช้ได้ดี
แต่ช่วงนั้นไม่ได้มาหน้าฝนเนาะใช่ไหม
ไม่ได้มาหน้าฝนครับตอนนั้นไม่ได้มาหน้าฝน
ยังดีมีบ้านอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่งั้นนะโอ้โหเรียบร้อย
ไม่งั้นก็ เสร็จ
นอนรีสอร์ทเสียตังค์อีก
โอ้
<laughs> แต่บ้านพี่ไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ท่วมครับ
อืม
เป็นที่ดอยฮะที่เนิน
อ๋ออื
Okay.
ม
เป็นที่เนินเป็นสูง
รอด
รอดไป แต่คนที่อยู่ข้างล่างน่าสงสาร
อืม แล้วอย่างนี้พวกเขามีเหมือนเงินเยียวยาให้เขาไหม
คิดว่ารัฐบาลน่าจะมีให้ครับเพราะว่าไร่นามันเสียหายไปเยอะมาก
อืม
เขาน่าจะมีชดเชยมีอะไรให้แต่ที่สำคัญเนี่ย น้ำท่วมเชียงรายรอบเนี้ยมันไม่เหมือนกับที่ผ่านมา
อืม
เพราะว่ามันมีแต่โคลน
อืม
พอมันเป็นโคลนแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันฟื้นฟูยาก
อืม
โคลนจากภูเขาไงมันลงมาอย่างเช่นบนถนนเนี่ย
อ่า เละหมดเลย
เหยียบมันไปโคลนเนี่ย
อ่า อ่าเริ่ม
อ่า
เริ่มใช้คันเร่งไอ้นี่แล้วเริ่มเหมือนเริ่มทำความเคยชินกับรถแล้ว <laughs> รอบแรกยังมีแบบฮืดฮืดอยู่
อืมเบาอยู่เบา
แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปใช้คันเร่งเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่ครับ ก็ดีครับ save กระดูกไปด้วย
<laughs> ใช้คันเร่งลึกขี่ไกลๆนี้ปวดข้อเท้านะ
ปวด ปวดครับ ขับรถ700-800 โลเนี่ยยังไงก็ปวด
อืม
ถ้าคันเร่งมันแข็งมากมันหนักมากอะแล้วมันต้องคอยแบบ
ต้องคอยกดมันลงตลอดอืม
คอยกดอ่ะ
นะแต่นิดเดียวก็ไปให้เลยนะ เร่งแสงไม่ต้องลุ้นแล้วทีนี้
ใช่ครับ ช่วยได้เยอะครับ
โดยรวมนะถือว่าโอเค
พอใจเลยครับ
<laughs>
พอใจพอใจคุ้มฮะคุ้ม
ที่ขับรถมา700-800 โลนะ
คุ้มคุ้มคุ้ม เรื่องหลักนี่คือมา หาช่างก่อนเลย
อืม
มาที่ร้านเนี่ยที่อ้วนจูเนอร์ก่อนแล้วก็เรื่องรองก็เดี๋ยวไปทำทีหลัง
อืมอ๋ออันนี้เรื่องหลักเลย
เรื่องหลักก่อนเลยมาก่อนเลย
<laughs> ตรงมานี่ก่อน
มันเป็นยานพาหนะที่เราต้องใช้เดินทาง
อ่าใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเขาก่อน
อืม
เราไม่ต้องไปกินข้าวลิงที่ไหน
อ่าถูกต้องถูกต้อง
แล้วเราจะไปทำธุระอย่างอื่นที่ไหน ก็ค่อยว่ากัน
ใช่
Okay.
ขอแค่ยานพาหนะเราแม่งสมบูรณ์อ่ะ
มันต้อง ใช่
อ่าเราก็อุ่นใจและเวลาไปไหนมาไหน
ใช่ จะไปไหนไกลยังไงไม่มีปัญหา
อืม
อันนั้นเรื่องเล็ก เราต้องก็ไปลุ้นดูอีกทีว่า
อัตอ่าใช่
อัตรากินน้ำมันเป็นยังไง
อัตราการนี้มันจะเป็นไงบ้าง
เพราะอย่างอื่นมาครบแล้ว
อ่า
ครับ
แต่อยู่แถวนี้อีกหลายวันอยู่ในกรุงเทพอีกหลายวัน
ครับครับครับ
ยังร้องได้อยู่อีกหลายวัน <laughs> เพราะว่านี้จะจูนเพิ่มจูนลดให้ฟรีตลอด
ได้ครับ ครับ
มีปัญหาอะไรผมดูแลให้ตลอดชีพอยู่แล้ว
ครับก็เดี๋ยว ไว้ให้อู่ใหม่อะเสร็จเร็วๆบอก
อืม ประมาณต้นปี
อ้วนเขาให้ไว เนี่ยสงสารช่างกันเนี่ยโอ้โห
<laughs>
ถ้ามันอู่ใหม่ใหญ่ขึ้น
อากาศถ่ายเทนะ
อากาศใช่ไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยกันหมด
ทุกวันนี้ก็ผัดกันพี่
ใช่ครับ
ผัด
ไม่งั้นมันจะป่วยกันหมด
กัน เดี๋ยวคนนี้เป็นเดี๋ยวคนนู้นเป็นถ้าอู่ใหม่เสร็จเราจะไม่มาเจอแยกวัดใจแบบนี้อีกแล้ว
ไม่ครับ
ไม่เจอเราต้อง
แยกนี้นี่ต้องฝีมือจริงๆนะเนี่ย
เราจะไม่ต้องมาเจอความเสี่ยงแบบนี้อีกแล้ว
อู่ใหม่อยู่ที่ไหนครับ
เลียบมอเตอร์เวย์ของห้าลำลูกกาพี่
เรียบมอเตอร์เวย์ของลำลูกกา
ใช่มาง่ายมาง่าย ถ้ามาจากเหนือก็วิ่งขึ้นทาง
โอ้ง่ายเลยครับ
ใช่ไหมวิ่งมอเตอร์เวย์ตรงนู้นได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมารถติดในเมืองแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็ไม่ต้องไปจอดรอข้างนอกด้วย
ใช่ ไม่ต้องไป ยืนหน้าเซเว่นแก้วเหมือนกับ
ใช่
เด็กพเนจรที่ไหนวะ
ใช่โอ้โดนนี่เกรงใจลูกค้ามาก เพราะถูกแต่ละคนมาไกลๆทั้งนั้นเลยเราก็เห็นใจนะโอ้โหต้องไปจอดรองนอกเราก็ไม่อยากให้ไปจอดรองนอกนะ แต่พื้นที่มันไม่พอจริงๆโอเคครับผมเดี๋ยวรอผมติดติ๊กเกอร์แล้วก็ทำบิลให้
ได้ครับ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 
ครับขอบคุณครับพี่ โอเคนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานแก้เจ้า MU-X เครื่อง 3,000 นะฮะก็ตอนนี้ ลงคาถาเรียกแขกอยู่ เนี่ย มีแผ่นนี้ทีไรอุ่นใจทุกทีเพื่อนร่วมทางเยอะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนได้ดู ก็ สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ทางอ้วนจูนเนอร์ขอขอบคุณที่รับชม และขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์น้ำท่วม ขอบคุณครับ